สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่านครับ ตื่นมายามมื้อเช้าก็มาเว้ามาจากับพ่อใหญ่ณรงค์เว้าบ่โจ่งครับ มื้อนี้ก็ 26 กรกฎาคม 2566 ครับ ฟ้าฝนก็งาดแน่แล้วล่ะนะครับ แต่ว่าก็ยังครึ้มๆ อยู่ อาจสิตกยามมื้อเว็นก็ได้ มื้อนี้ก็ได้ แต่ไฮ่นาสาโทก็มีน้ำแน่อยู่ดอก ผู้ลางคนก็บอกว่า เอ้า มันคือหงแต่หม่องทางเจ้า ของข่อยมันคือบ่หงครับ สภาพดินบางหม่องมันบ่คือกัน ถ้ามันเป็นดินทรายนะมันบ่อุ้มน้ำครับ ตกลงมาก็ซึมลงไป แต่ถ้าเป็นดินเหนียวไคแน่นะครับ ผู้ที่นาดินทามก็ดีนะครับ ได้ดินดี ข้าวงามพู้นละ ทั้งเมืองหลอกเมืองเลย อันขอนแก่นเข้าไปก็ทั้งคอนสารเข้าไป ทั้งภูผาม่าน เป็นดินคนละอย่างของทางอำเภอหนองเรือเด้ ทางอำเภอหนองเรือของผมเนี่ย เข้ามาทางจังหวัดขอนแก่นเนี่ยครับ ส่วนมากมันสิเป็นดินเหนียวปนทราย อันเลยบ้านฝางขึ้นไปก็เป็นทรายซะหลายกว่า แล้วก็เป็นโคกหินแห่ครับ มันก็บ่อุ้มน้ำล่ะ คันดินจั่งซั้นครับ แต่ว่าถ้าเป็นดินเหนียวมันอุ้มน้ำดี ถ้าตกลงมาอีกก็สิบ่ถึงว่ากับท่วมดอกครับ ก็สิเฮ็ดให้น้ำเจิ่งนอง ข้าวก็กำลังงามครับพี่น้องครับ อันนี้ก็วิถีชีวิตแบบบ้านๆ คนบ้านนอกเฮาเนาะ มีความเป็นอยู่แบบเพิ่งพาอาศัยทรัพยากรธรรมชาติเป็นหลัก เงินคำกำแก้วก็สำคัญอยู่ดอก แต่ว่าการใช้ชีวิตมันก็ยังหาปูหาปลา หาพืชหาผัก มาอยู่มากินได้อยู่ แต่พวกที่อยู่ในเมืองนี่ตินะครับ ที่ขี้ที่เยี่ยวก็ต้องใช้เงินเด้ ถ้าบ่มีเงินเข้าห้องน้ำก็เข้าบ่ได้เด้ อั้นไว้อยู่หั่นแหล้ว น้ำก็สิได้ซื้อกิน ทุกอย่างได้ซื้อกิน อันช่วงภาวะเศรษฐกิจจั่งซี้ก็ฮ่างสิหนักเนาะ การบ้านการเมืองของเฮาก็ตกหนักถักหมอกอยู่ มันตกลงกันบ่ได้ ระหว่างฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับฝ่ายประชาธิปไตย แม้กระทั่งว่าฝ่ายประชาธิปไตยแท้ๆ ก็ยังไขว้เขวไปทางเขา ร่วมกันแปดพรรคแล้ว แทนที่ว่าสิพากันไปกดดัน สว กดดันฝ่ายตรงข้าม <coughs> กลับมากดดันฝ่ายเดียวกันครับ มากดดันพรรคก้าวไกล ตอนแรกเขาก็บ่ได้อยู่ดอกนะครับ ตอนสองมาก็เล่นเหลี่ยมกันอีกครับ เอามติในที่ประชุมไปขัดกับรัฐธรรมนูญ เขาก็ยื่นผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยลองเบิ่งว่ากฎข้อรัฐธรรมนูญที่เฮ็ดก่อนมานั่นน่ะ ซึ่งมันมีศักดิ์ใหญ่กว่าข้อกฎหมายหรือข้อระเบียบ มันสิขัดกันบ่ กับพวกฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ออกมาต้านกันแล้วละ บอกว่ามติในที่ประชุมของสภานิติบัญญัติ องค์กรอื่นมาก้าวก่ายบ่ได้ ก็เห็นแล้วว่ามันขัดทุกขบวนการครับ เพื่อว่าบ่ให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี พวกห้าพรรคที่สิเป็นฝ่ายค้านอยู่ในขณะเนี่ย หรือว่าภูมิใจไทย พวกพลังประชารัฐ พวกอิหยังต่างๆ เนี่ย 188 เสียง ให้เพื่อไทยไปชวนเข้ามา ก็ชวนซุมนี้เข้ามาในบ้านซะบัดนี้ มันก็มาขัดกันซั่นตั๊ว ก็บ่แม่นขัดแต่พรรคก้าวไกลดอก มติประชาชน จั่งผมนี่ก็ขัดคือกัน คนพวกนั้นเคยสนับสนุนการยึดอำนาจ กลุ่มคนเหล่านั้นเคยฆ่าคนเสื้อแดงมาก่อน เขาก็สิบ่จื่อบ่จำอยู่ติ ผมก็เห็นใจเด้ เห็นใจพรรคก้าวไกลครับ ถูกกลั่นแกล้งทุกอย่าง ขัดขวางทุกอย่าง มันยากฮ้ายยากขาดเนาะพี่น้องเนาะ คันโบร่ำโบราณเขาว่าเนี่ยเป็นเขยใหม่เนี่ย โอ้ย นะครับ สิมาพัฒนาครอบครัวแปลงบ้านแปลงเมืองก็ยังมีความคิดเก่าๆ ยากแต่นำไทครัวไทเฮือนอยู่บ่เซาครับ คันว่ายากเข้ามาเนี่ยมันก็ยากคักแท้เด้ ประเดประดังเข้ามาทุกปัญหา แปแก้บ่ออก ส่ำเขาเทียบเปรียบเปย คันยามมันยากขึ้นมา เอายากพร้อมกันเนาะ เมียก็สิออกลูก เอาคิดเบิ่ง ข้าวปลูกก็สิออกหน่อ ซ้ำบ่หนำพ่อเฒ่าเป็นนักเลงเก่าเมาเหล้าอาละวาดอยู่กลางบ้าน หามกูไปตีมันแน่ หามกูไปตีมันแน่อยู่เนี่ย เทิงเป็นบุญเป็นงานอีก ยากบ่พี่น้องว่า นี่แหละครับ พรรคก้าวไกลอยู่ในสถานะเดียวกันครับ ควายก็เสีย เมียก็ออกลูก ข้าวปลูกก็ออกหน่อ พ่อเฒ่าก็เมาครับ บ้านเมืองเฮามันเป็นจั่งซี้แล้ว สิแก้ไขจั่งใดล่ะ แต่ว่าในความในใจของผมนี่เนาะ ที่คุยกับไทบ้าน ไทบ้านเขาก็บอกว่า มันเป็นจั่งซี้เนี่ย เลือกตั้งอยู่ในใจเขามีพรรคอยู่แล้ว ว่าซั่นว่า ซ้ำมาบอกว่าให้เขาว่าไปเลือกพรรคใด ประชาธิปไตยเฮาจั่งสิได้มา ฉันทามติเฮาจั่งสิเป็นฉันทามติ ที่หนึ่งก็จั่งเป็นที่หนึ่ง ไทบ้านเนี่ยเขามีพรรคอยู่ในใจเขาแล้วเด้ เขาตัดสินใจได้เลยว่าสิเลือกพรรคใด ฉะนั้นพรรคการเมืองที่กำลังเล่นแร่แปรธาตุ เล่นเหลี่ยม หรือกลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ บอกให้คนหนุ่มเสียสละ แต่เจ้าของใกล้ตายแฮงบ่มีก็ยังสิอาสาขึ้นเรือ หาเจอคลื่นมรสุมกลางทะเลนี่เด้ มันบ่แม่นแต่สิเป็นเรือรั่วเด้ มันยังสิมีคลื่นเข้ามานี่ สิพากันพายไหวบ่ สิซ่อยกันได้บ่ มีแต่ผู้เฒ่าเด็กน้อยสตรี พวกคนชราทั้งหลายอยู่ในเรือ ผมว่าเรือมันล่ม ปล่อยให้คนพวกนี้คิดบ่ได้ ก็คนพวกนี้ล่ะคิดสนับสนุนประยุทธ์ที่ผ่านมา เศรษฐกิจมันถึงเป็นจั่งซี้ ฉะนั้นมันต้องยืนหยัดยืนมั่นในหลักการประชาธิปไตยเอาไว้ ประเทศอื่นเขาก็มี เขาก็เป็นคือกันกับประเทศไทยนี่ บวรศักดิ์ก็ยังว่าก็ต้องเลือกแล้วเลือกอีกก็ได้ อิตาลีเขาก็ยังเลือกเป็นปีพุ้นล่ะ ผมว่า 10 เดือนนี่ รออีกไปหน่อย มันคุ้ม มันคุ้มกว่าสิเอารัฐบาลที่บ่ชอบธรรมเข้ามาบริหารบ้านเมือง ก็เห็นแล้วตั๊วประยุทธ์ บ่แม่นเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็เป็นนายกรัฐมนตรีได้ มีรัฐบาลทุกวินาที แต่เป็นหยังจั่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจบ่ได้ เพราะว่าหยังว่าติ มันบ่ชอบธรรม นานาอารยประเทศเขาบ่เห็นนำ เขาบ่คบค้าสมาคม คนกลับกลอก คนตอแหลนะครับ บ่ยึดตามคันนองคองธรรม แม่นสิอ้างว่าหลักการนั่นหลักการนี่ เหตุผลร้อยแปดพันแบบพันประการ ชักแม่น้ำทั้งห้ามาให้คนฟัง คนเขาก็บ่เอาคือเก่า ฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็สิหนักคือกันเด้ เพราะว่ากระแสสังคมกดดันออกมา จนให้กลุ่มสื่อเสื้อแดงที่ผมเคยเห็นอยู่ มาแท้ๆ ก็หวังผลประโยชน์นั่นล่ะ การอ้างว่าปากท้อง อ้างว่าเศรษฐกิจ แต่ที่แท้นี่ก็คือเศรษฐกิจของเจ้าของ ปากท้องของเจ้าของ ลองคิดทบทวนใหม่ครับ ผู้ใดสิคิดว่าต้องฟ้าวมีรัฐบาล ถ้าเกิดรัฐบาลมันบ่ถูกต้องชอบธรรม ประชาชนเขาบ่มัก ไปไสเขาก็สิสาปสะแซง เขาก็สิต้านอยู่ตลอดเวลา คือจั่งพลเอกประยุทธ์ ม็อบจั่งสิเกิดขึ้นอยู่ตลอด ก็บ่ได้ความรุนแรงดอก ก็สิต้านกันให้เสียสภาพจิต สุขภาพจิตอยู่จั่งซี้ล่ะ ขาดความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน เฮ็ดอิหยังออกมา นโยบายออกมา ประชาชนก็บ่มั่นใจ ประยุทธ์แจกไปเท่าใดเงินน่ะ แจกจนเป็นหนี้ ให้ค่านั่นค่านี่ เอา เป็นหยังเขาจั่งบ่เอาประยุทธ์ เพราะว่าประชาชนเขาก็มองออก ว่าถ้าเฮ็ดในรูปแบบจั่งซี้มันไปบ่ไหว ฉะนั้นรออีก 10 เดือน ผมว่าบ่มีปัญหา รอให้ สว เบิดอายุ แล้วเฮาจั่งมาโหวตเอา ผมก็ท่าได้ ผมก็รอได้ ไอ้พวกที่รอบ่ได้คือพวกมันถ้าโกงถ้ากินเท่านั้นล่ะเดี๋ยวนี้ มันย้านพรรคก้าวไกลออกมาแฉ ย้านพรรคก้าวไกลออกมาปราบการทุจริต เพราะว่าเขามาโดยความสุจริตโปร่งใส บ่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงจักคน ได้มาได้จั่งใด 151 เสียง เป็นอันดับหนึ่งของพรรคการเมือง พวกอื่นก็ว่าเจ้าของเก่งล่ะ ต่างประเทศเขาก็ยังสนใจเด้นี่ ว่าก้าวไกลเฮ็ดได้จั่งใดนี่ บ่ว่าอินโดนีเซีย บ่ว่าประเทศข้างๆ แม้กระทั่งพม่าเนี่ย เฮ็ดได้จั่งใดให้ประชาชนมาเลือกเจ้าของโดยบ่ต้องมีอามิสสินจ้างเลยเนี่ย คนพวกพรรคการเมืองเก่าๆ มันก็เลยย้าน ย้านหลาย ย้านพรรคก้าวไกลเข้ามาแล้วเจ้าของบ่สามารถโกงกินบ้านเมืองได้ คือเก่าก่อนที่เคยเป็นมา สิใช้เล่ห์เหลี่ยมจั่งใดเดี๋ยวนี้คนเขาก็บ่เอานำครับพี่น้อง ฉะนั้นสรุปแล้วว่า พรรคก้าวไกลต้องยึดมั่นในหลักการของเจ้าของประชาธิปไตยเอาไว้ บ่ต้องไขว้เขว ดันมันไปอยู่จั่งซี้ละ กอดคอเพื่อไทยแปดพรรคร่วมกันอยู่จั่งซี้ละ มันสิเฮ็ดจั่งใดก็ให้มันเฮ็ด ตราบใดยังมีประชาชนเคียงข้างอยู่ บ่ต้องห่วง บ่ต้องพะวง คนเขาเห็นใจ คนเขาสนับสนุน บ่ต้องออกจากรัฐบาล บ่ต้องให้มันไปตั้งรัฐบาล พวกเสียงข้างน้อยทั้งหลาย เฮากอดคอกันไว้อยู่จั่งซี้ล่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตาม สวัสดี